น้ำท่วมจังหวัดอ่างทองวิกฤตหนักอีกครั้งนะคะ เพราะว่าน้ำจากประตูน้ำบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรียังคงไหลหลากเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องค่ะ ทหารหน่วยบัญชาการพัฒนา ทหารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและตำรวจตระเวนชายแดนนำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยชาวบ้านตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองขนย้ายสิ่งของออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย หลังน้ำจากประตูน้ำบางโฉมศรีซึ่งพังเสียหายไหลหลากเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องบางจุดระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังช่วยกันขนย้ายคนแก่และผู้ป่วย ซึ่งติดอยู่ภายในหมู่บ้านเป็นจำนวนมากออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยสำหรับพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะคะก็มีสวนผลไม้และไร่นาหลายร้อยไร่ รวมทั้งสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำถูกน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตร พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามและปลาน้ำจืดหลายสิบล้านตัวหลุดหายไปทั้งหมด ส่วนที่จังหวัดลำพูนนะคะน้ำยังไหลหลากเข้าท่วมอำเภอบ้านทิและอำเภอเมือง ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง รถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ หลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก โดยเฉพาะที่บ้านห้องกอก ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองลำพูน ผู้ประสบภัยกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องจากถูกน้ำท่วมเป็นครั้งที่ หก และยังไม่ได้รับการช่วยเหลือค่ะ